ปักเตอร์ มันไปต้อนรับคุณปีเตอร์ แขก VIP ของท่านประธาน
แถมยังพูดภาษาอีสานใส่เขาชอดชอดอีกค่ะ
Oh my god ยายลูกหมูแกทำอะไรลงไปเนี่ย ใครพูดภาษาอีสานกับแขก VIP มันต้องโดนไล่ออก
CVM Film
วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าอ่ะ ทำไมจู่ๆท่านประธานถึงเรียกพวกเรามารวมกันล่ะ
อ๋อ หรือว่าท่านประธานเขาจะเพิ่มโบนัสให้พวกเรา
เฮ้ยต้องใช้แน่ๆ
ขออนุญาตค่ะ
อ้าว เธอก็ถูกเรียกตัวมาเหมือนกันเหรอ
แมนค่ะ ท่านประธานให้หนูมาถ่ายอยู่ห้องนี้ค่ะ
ถ้าเรียกแม่บ้านมาด้วยแบบนี้ ฉันว่าไม่ใช่เรื่องโบนัสแล้วละแก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
One two three มากันครบแล้วสินะ ฉันจะได้แจ้งเรื่องสำคัญเลย
ดูท่าน่าจะสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ ท่านประธานถึงได้เรียกพวกเรามารวมกันแบบนี้
Of course. ตอนนี้บริษัทของเรากำลังเติบโต ในแวดวงธุรกิจเป็นอย่างมาก พวกเธออาจจะเห็นว่าเริ่มมีลูกค้าต่างชาติ เข้ามาคุยงานที่บริษัทเราเยอะขึ้น So ฉันอยากจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นให้บริษัทเรา
ภาพลักษณ์ที่ดีบ่คะ
Man Yes ฉันต้องการสร้างภาวะความเป็นผู้นำและผู้ตาม รวมไปถึงการสร้าง communication skill ให้พวกเธอด้วย So พวกเธอทุกคนจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ ว้าวพูดภาษาอังกฤษได้ Absolutely วันนี้ฉันมีแบบทดสอบให้พวกเธอ และมีเวลาให้เตรียมตัว สิบ นาที
สิบนาที สิเอาเวลาใดมาเตรียมตัวละบัดที่นี่
See you around in the meeting room.
โอ้ย จังใดละบาดนี่คันเฮ็ดบททดสอบบ่ผ่านสิเป็นจังใดเนาะ เจ้าพระคุณซอยลูกสั่งให้ท้อ
อย่างน้อยพวกเราก็ไม่รั้งท้ายแล้วฝน เพราะว่าพวกเรามีความรู้มากกว่าเยแม่บ้านแน่นอน
งั้นพวกเราก็ไม่ต้องเครียดละ ไปเตรียมตัวกันเถอะเยวา
โอ้ยนะโมพุทโธสังโฆโอ้ยพระองค์ได้ก็ได้ซอยลูกในท้อ
ผลการทดสอบออกมาแล้ว มีหนึ่งในพวกเธอทั้งสามคนที่ทำแบบทดสอบ under qualified
แม่นอีหยังค่อยๆคะท่านประธาน
ฉันบอกว่ามีหนึ่งคนที่ไม่ผ่าน เธองงอะไรแม่บ้าน
ชัดเจนแล้วแกว่าใคร
ค่ะ แล้วสรุปไผล่ะคะที่บ่ผ่าน
เธอนั่นแหละแม่บ้าน
หนูบอก
ใช่ เธอมีอะไรจะพูดไหม ว่าทำไมถึงทำแบบทดสอบง่ายๆแค่นี้ไม่ผ่าน
แต่มันบ่ง่ายสำหรับหนูเลยเด้อค่ะท่านประธาน หนูพยายามแล้วค่ะ แต่ว่า
นี่พยายามแล้วเหรอ Did you try your best? Are you sure? คะแนนที่เธอทำออกมา น้อยยิ่งกว่าเด็กประถมซะอีก ฉันอุตส่าห์รับเข้ามาทำงานในบริษัทใหญ่ๆ แทนที่เธอจะหาโอกาส และพัฒนาตัวเอง แต่กลับย่ำอยู่กับที่ Stupid things
หนูว่าใหญ่แม่บ้านคงมักง่าย คิดว่าตัวเองไม่ต้องใช้สมองอยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องฝึกภาษานะคะ
นั่นสิคะ ถ้าเกิดมีแขก VIP เข้ามาแล้วเจอยายลูกหมูเข้า เขาจะมองว่าบริษัทเราไม่ professional เอานะคะ
อุ๊ย แบบนี้ภาพลักษณ์บริษัทเราต้องแย่แน่ๆเลย
ฉันจะปล่อยเธอไว้ไม่ได้ละ
ท่านประธานหมายความว่าจั่งใดคะ
ก็หมายความว่า ฉันจะตัดเงินเดือนเธอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าเธอจะสอบผ่าน
แต่ท่านประธานคะ แบบนั้นหนูก็บ่เหลือเงินเดือนเลยเด้อค่ะ
แล้วไงล่ะ คำพูดของฉันคือคำขาด ถ้าไม่พอใจ ก็ลาออกไป Get out!
จั่งใดดีล่ะลูกหมู ตัดเงินเดือนเราตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิเอาเงินใดส่งเมือบ้านล่ะบัดทีนี้ คันสิสอบให้ผ่าน มันก็คงเป็นไปบ่ได้ คันสิบ่สอบเลย ก็คงสิได้เงินเดือนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้มันบีบให้ลาออกกันสัสๆเครียด
เฮ้ย ลูกหมู ลูกหมูใช่ไหม
เอ้า ปักเตอร์ โอ้ยเป็นจังไหนมาจังไหน
ฉันมาติดต่องานน่ะ
บุย แต่งตัวรอเนาะ
เฮ้ย ธรรมดา เออแต่ว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะ ตั้งแต่เรียนจบเลยมั้ง
อุ้ย อย่ามาไก่เฮา
ทำไมอ่ะ
กะเฮาเป็นแค่แม่บ้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโตกะเหม็น เดี๋ยวกินเฮาก็ไปติดสุดหล่อๆของโตดอก
เฮ้ย อย่าไปคิดมาก สบายๆเหอะ จะไปคิดเล็กคิดน้อยทำไม
บ่ได้
นั่นมันคุณปีเตอร์แขก VIP ที่จะมาคุยงานกับเราวันนี้นี่
จริงด้วย แล้วยายแม่บ้านไปคุยอะไรกับเขาอะ
คุยอะไรไม่รู้ แต่มันพูดภาษาอีสานกับแขก VIP
ท่านประธานยิ่งกำชับเรื่องนี้อยู่ ไม่ได้การละ เราต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอก
ไป ไปไปพ่อจะพาไปเบิ่งในบริษัท
เฮ้ย ไป
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะท่านประธาน
เกิดเรื่องอะไร ทำไมถึงวิ่งหน้าตาตื่นกันมาแบบนี้
ก็ เย่แม่บ้านนะสิคะ
แม่บ้านเยี่ยแม่บ้านทำไม
ก็เย่แม่บ้าน มันไปต้อนรับคุณปีเตอร์แขก VIP ของท่านประธาน
แถมยังพูดภาษาอีสานใส่เขาชอดชอดอีกค่ะ
โอ้ my god ยายลูกหมูแกทำอะไรลงไปเนี่ย
หนูว่าท่านประธานรีบไปจัดการดีกว่าค่ะ ก่อนที่คุณปีเตอร์เขาจะไม่พอใจแล้วยกเลิกดีลงานกับเราค่ะ
ใครพูดภาษาอีสานกับแขก VIP มันต้องโดนไล่ออก
นี่เป็นโต๊ะล็อบบี้ของบริษัท และกระทั่งพุ่นเป็นหม่องนั่งเอาไว้รับแขก
อืม
กับประมาณนี่ล่ะ เออ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำให้ก่อน โต๊ะไปนั่งถ่าทางพุ่นเด้อ
ขอบใจนะ
อืม
Stop!
ท่านประธานมีอีหยังอยู่บ่คะ
มีสิ นี่แกกล้าเข้าไปพูดภาษาอีสานกับแขก VIP ของฉันได้ยังไง
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เกินทนแล้ว แล้วนี่ไปรัวภาษาอีสานใส่เขาอีก ใครเขาจะฟังรู้เรื่อง
ใช่ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาทตรงไหนครับ
ก็ตรงที่เอาภาษาอะไรก็ไม่รู้มาพูดไงคะ ต้องขอโทษแทนแม่บ้านบริษัทออยด้วยนะคะ เขามาจากบ้านนอกเลยไม่ค่อยประสีประสา
ใช่ค่ะ
อาจจะทำตัวไม่เหมาะสมไปบ้าง เดี๋ยวออยจัดการให้เองค่ะ
คุณออยจะจัดการยังไงล่ะครับ
ออยก็จะไล่มันออกยังไงล่ะคะ
ไล่ออกเลยบอกท่านประธาน
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณออย เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอครับ จะภาษาอีสานหรือภาษาไหน มันก็ใช้สื่อสารได้เหมือนกันนะครับ
แต่ออยว่ายังไงมันก็ไม่ควรอยู่ดีค่ะ คุณปีเตอร์เป็นแขก VIP นะคะ ก็ต้องได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกครับ เพราะผมชินแล้ว
ชิน เอ่อ คุณปีเตอร์หมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าผมชินกับภาษาอีสาน เพราะลูกหมูเขาเป็นเพื่อนรักของผม และที่สำคัญเขาก็ยังเป็นคนสอนภาษาอีสานให้กับผม ทำให้ผมคุยกับลูกค้าแถบประเทศเพื่อนบ้านได้ โดยไม่ต้องถูกล้อ แมนบอลลูกหมู
แมนอยู่
อ๋ออ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีเลยค่ะ งั้นพวกเราสี่คน เอ้ยห้าคนไปนั่งคุยงานกันข้างบนไหมคะ
เอ่อหรือว่าคุณปีเตอร์อยากจะไปนั่งคุยกับคุณลูกหมูรำลึกความหลังก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คงไม่จำเป็นแล้วล่ะครับ ผมขอตัวกลับก่อนเลยดีกว่า
เอ้า แต่ว่าเรายังไม่ได้คุยงานกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมรับไม่ได้ที่พวกคุณมาดูถูกภาษาและเพื่อนรักของผม ผมขอยกเลิกดีลทั้งหมดที่คุยกับพวกคุณไว้ เชิญพวกคุณไปหาบริษัทอื่นได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณปีเตอร์ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ให้โอกาสพวกเราเถอะค่ะ
คุณดูถูกเพื่อนผม ก็ไม่ต่างอะไรกับดูถูกผมหรอกครับอ้าวบริษัทฉันมีตำแหน่งว่างอยู่ แกสนใจไหมลูกหมู
สนใจสนใจเฮาสนใจ
ดีเลย รับรองว่าจะไม่มีใครมาดูถูกแกแบบนี้แน่นอน
อืม ขอบใจหลายเด้อเตอร์
ฉันพลาดงานเพราะดูถูกภาษาอีสานแล้วเนี่ย โอ๊ย จะเป็นลม
ใจเย็นๆนะคะ งานใหญ่ค่ะไม่เป็นไร
สิบล้านเลยนะใจเย็นค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ